สำรวจความพร้อมของชุมชนนะชุมชนเนี่ยที่นี่มีความพร้อมแล้วเพราะว่าท่านนายอำเภอและทีมนะฮะ ขับเคลื่อนงานเรื่องนี้ในเรื่องของการจัดการน้ำเรื่องการอะไรสร้างความการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งปีตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วที่เริ่มอบรมจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็เพิ่งปีกว่าหนึ่งเองนะครับและหลังจากนั้นก็ขับเคลื่อนจากเรื่องของน้ำมาเป็นเรื่องของการฟื้นฟูดินเรื่องของพัฒนาดิน ตอนนี้กำลังก้าวไปสู่เรื่องของการหากิจกรรมที่เหมาะสมกับพื้นที่ละนี่คือการพัฒนาตามแนวทางการพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำรินะ แล้วเราจะเอาแนวพระราชดำริด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติต้นทางป่าไม้อย่างเงี้ยอย่างนี้เราเห็นว่าแม่ใจเนี่ยชัดเจนมากเพราะต้นทางก็เป็นป่าไม้นะปลายทางก็เป็นประมงหนองเลงทรายเนี่ยคือปลายทางที่เป็นแหล่งน้ำนะเพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยจะเป็นกิจกรรมอะไรที่เหมาะสมนะเพราะฉะนั้นรูปแบบที่เหมาะสมเนี่ยต้องเป็นรูปแบบอย่างไรที่คนแม่ใจ ใช้ภูมิปัญญาตัวเองในการดูแลบ้านเกิดตัวเองด้วยอันนี้คือหัวใจสำคัญ นะเพราะฉะนั้นนโยบายของการขับเคลื่อนงานตามแนวพระราชดำริหรือการนโยบายในการบำรุงบำรุงสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองถังขยะเปียกโลกร้อนเรื่องของเอ่อทางนี้มีผลผู้คนรักกันหรือนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงมันจะถูกร้อยเรียงเป็นเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดนะครับจากหน่วยเล็กๆในแต่ละบ้านที่เขาทำเนี่ยมันจะเชื่อมโยงเป็นหน่วยใหญ่ในระดับอำเภอได้อย่างไรนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องติดตามตอนต่อไปนะครับเพื่อที่พวกเราจะได้ไปขับเคลื่อนงานกันอย่างมีพลังอีกทีหนึ่งครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคเนาะ คือมันต้องพูดอย่างนี้ไง
ใช้ได้พอดีเลยเดี๋ยวภาพมันเข้ามาอีก
คือมันต้องพูดอย่างนี้เพราะถ้าเกิดเราไปบอกว่าตรงนี้เป็น
โอเคครับก็ครับตอนนี้ก็เราก็ได้ติดตาม ทุกขั้นตอนในการประชุมแล้วก็จนมาถึงณจุดนี้เราก็พอจะ จับใจความได้นะฮะตอนนี้ก็คือหลักๆเลยใจความสำคัญคือทางกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะอาจารย์ โก้นะฮะก็มาติดตามงานนะฮะอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขที่อำเภอแม่ใจของเราแล้วก็ถือโอกาสมาดูสถานที่เอาไว้เผื่อให้ไปพิจารณาต่อยอดในการพัฒนาด้วยนะฮะยังไม่ได้สรุป ว่าจะมีโครงการอะไรมาเกิดขึ้นที่นี่อย่างไรบ้างนะเพียงแต่ว่าวันนี้ได้มาดูสถานที่ก่อนแล้วก็ ถือว่าอาจารย์ก็ได้ให้ความสำคัญนะฮะว่าหนองเลงทรายเป็นสถานที่เป้าหมายอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจที่มีศักยภาพพอนะโดยเฉพาะท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะ ท่านก็ได้ครับ <laughs> ช่างเปานะฮะโอ้วันนี้โล่งละโล่งละ มาหลายงานแล้วนะช่างเปานะฮะ
ขึ้นดอยแล้วครับเดี๋ยวบ่ายไปขึ้นดอย
บ่ายขึ้นมาเป็นทำอะไรอีกอ่ะ
เออห้วยปุ้มครับไปดูอีกอีกหน้างานหนึ่งตกปลาภูเขา
อีกหน้างานหนึ่งห้วยปุ้มโอ้เหนื่อยหน่อยนะครับช่วงนี้ครับ
ครับ ครับได้ครับได้ครับผมว่าปีหน้าจะเหนื่อยกว่านี้อีก
อ่าอย่าลืม ตีฟุตบอลด้วยกันด้วยนะ
ได้เลยครับผม
โอเคครับขอบคุณช่างเปาครับอ่า นี่ครับ ก็ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยฮะท่านสุธิพงษ์จุลเจริญก็เห็นศักยภาพของอำเภอแม่ใจแล้วก็คิดว่าน่าจะต่อยอดได้นะ ก็เลยให้ที่ปรึกษานะอาจารย์โก้มาลงพื้นที่ติดตามงานนะ ก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจทีมงานของอำเภอแม่ใจด้วยนะครับผมสำหรับการพัฒนาครับขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณครับ นี่ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่หลวงครับ
มาสร้างอาชีพให้เด็กได้เลยนะ
ครับขอบคุณอาจารย์นะครับครับผมขอบคุณครับ
เจอกันสวัสดี อ่าแล้วส่งให้ด้วยเด้อส่งลิงก์ให้ด้วย
ได้ครับผม
สวัสดีครับ ยังไงรายงานตลอดเด้อตลาดก็ดูอยู่
อ่าเรามาปิดท้ายกันสักหน่อยเนี่ย <laughs>
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับนะครับเกษตรเขานะครับเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวหลังป้าไปพายเรือ
ฮะ
นี่อยู่เนาะจบพายเรือ แปดนี่เนาะ
เอวนี่เออเดี๋ยวน้ำขึ้นหน่อยก่อน
ครับเดี๋ยวนี้พายได้อยู่
อ่า ยังครับ
เนี่ยไอ้ถ้าแต่แต่แต่เป็นของใหญ่ได้อยู่
ของใหญ่ได้อยู่
แต่ของน้อยยังไม่ได้เที่ย
แต่บาหน้าเสียง
ติดอ่ะ
น้ำมันลึกเดี๋ยวนี้
อ๋อ
<laughs> มันขุดลึก
อันใส่เสื้อ
เออ ครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะถ้ายังไงก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจการทำงานของทีมงานของอำเภอแม่ใจด้วยนะแล้วก็ติดตามให้กำลังใจ G-Folk Sport on Tour ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไปแล้ว วันนี้
ซาลาเปาอร่อยมากครับ
ซาลาเปาจูมงพระนักเลงเนี่ย
<laughs>
มีแบรนด์นะฮะแบรนด์
แบนอย่างครับแบนอย่างครับ
แบรนด์พระนักเลงเนี่ย
พานักเลง
<laughs>
<laughs> ครับผมขอบคุณพระท่านพระครูครับผม